อะไรที่ทำให้คนธรรมดาลุกขึ้นมาทำสิ่งที่แตกต่าง เพื่อก้าวไปข้างหน้าสู่เป้าหมายที่ชัดเจน พัฒนาไปสู่เป้าหมายที่เร็วขึ้น ทุ่มเทอย่างจริงจังถูกจุด ทุกแรงคิด ทุกแรงกาย ทุกแรงใจ เพื่อเป้าหมายเดียวกัน ทุ่มเทไม่หยุด ไปให้สุดในทุกสิ่งที่ทำ
S C G Passion for Better.